Your queen moves.
รักไฟมาแล้ว
เออเอาปืนไฟมา
อัลติเมทกิ่งเหลือหนึ่งแล้ว
มึงเจ๊งนะดูมึงเหี้ยจริง
โอ้ยสัตว์เกือบ อื้อหือไอสัตว์
ปลากอดอัลติเมทบิงแล้วเหรอเพื่อนเขาต้องสเปลควยอะไรไปไกล
Here, here.
โค้งดิไอ้สัตว์
ติดฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยโดน
มาดิมึงบิงเข้าหาเบดเมลไอ้สัส
Double kill. I do suffer.
เอ้ยมันปึ๊บ
I'm under attack.
ลอยดิมึงจะ ขวดน้ำได้มึง
Double kill.
เอาอย่างกระโดดอีกนะ มันไหวจังวะ เอกมาร์คหนึ่งวิ เพื่อน
ทิปหายแล้ว
บอกเอกมาร์คหนึ่งวิ
อ๋อไอ้แต่กูว่าทำไมเห็นกูไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โดดเหรอไอ้สัตว์
เออกูมีไปมาดิ
โดดเหรอไอ้สัตว์
Here, here.
อ่ะมึงรอไอ้สัตว์ มึงรอเลย รอเลย
เข้าไปดิกูมีไปเหี้ย ไม่ถึงหรอ
Killing spree. Ownage.
เฮ้ยกูจะให้มันมาใส่กูเมื่อไหร่เพื่อนเอ้ย
แดกไอ้สัตว์แดกให้หมด
เรียนใหม่เดินไม่ตายวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เว้ยเอ้ยสัตว์ เจอแล้วมานี่นะดิเมท
ไอ้สัตว์เรียบร้อย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันนี่ รู้ไหมปีใหม่กูรู้ถึงว่าคีปมันถึงเดินผ่านหน้าป้อม คีป
พ่อมึงตายไอ้สัตว์
เข้าบ้านไปแล้วเอ้า ออกมาทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้มัน
ไม่รู้มัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสเปกเตอร์ไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เฮียมึงจังไรดูกูเนี่ยนะไอ้เฮียดิ เดี๋ยวดูเฮียเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัลติเมทโดนจับอัลติเมทโดนจับไอ้สัตว์ ตายเขาก็ต้องเล่นนี้เนี่ย
ไอ้เฮียดูจังไรเฮียนี่ดูกูสัส
Dream.
โอ้ โหกูไม่ได้ปาไว้น้อง ออกไปเลยน้อง
Queen
เก็บค่าผ่านทางก่อนน้องเลย โอ้ยเหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ออกไปดิเหี้ยลอยเหี้ยเลยล่ะ
ไม่เอาเนี่ย
ไอ้สัส ลอยเหี้ยเลยล่ะ
ไอ้สัส
แต่
ไอ้สัตว์ดราก้อนกูยังไม่ได้ฉีดเลยเหี้ยตายห่าแล้วนะ
ตายในบ้านจริงๆ
Four.
ตายในบ้านแบบนู้นเนี่ย
Killing spree. Double kill. You betray me.
อ๋อไอ้เหี้ย
Oh, yes.
ไอ้เหี้ยทำอย่างนั้นได้เมกาคีฟแล้วมาออเล่นใช่ป่ะจัด
Moves.
เหี้ย เฮ้ยอันนี้มันป้า มันจะแวะฟาร์มไหมวะเพื่อน
คือไม่ฟิล์มแบบนาเหี้ย
มันจะแวะฟาร์มไหมวะ
Quickly now. Forward.
เฮ้ยแวะว่ะเพื่อนแวะ แวะแวะไอ้เหี้ย
Here, here.
ทันทันทันกูทันอยู่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแหวะเหี้ย
พวกหนีเลยสัตว์เลย
อันนี้ที่มึง
โอ้โห ไปไหนชาโดฟิน ไปไหนชาโดฟินนี่สัตว์
มีทั้งน้ำทั้งน้ำแข็งอะมึงเลือกเอายาวเลย
Triple kill.
ไอ้เหี้ย
Here, here.
ดูมีอะไรบ้าง
Your pain, my gain.
ดูมอยู่บ้านแล้ว
กูให้ตีกูให้ตีแล้วเป็นนะ กูให้ตีอะ damage เป็นขนาดไหนวะ
A path to pain.
ตายได้เหี้ย
ตีกูเร็วเซโรฟินอยู่ไหนเนี่ย
Your queen moves.
ไม่กล้าเฮียไม่กล้าตียี่ปี
The enemy's middle tower has fallen.
ซึ่งกันห้าวที่ผายได้เหี้ย
The pain train.
ตีกูเร็ว เฮ้ยเยี่ยมต้มน้ำเยี่ยมไปเอา ไปไกลกู
ไอ้เหี้ยคูดาวตี20 กว่าวิอ่ะ
สามวิ
Oh, yes.
ไอ้สัตว์ เอา
Monster kill.
ตายไอ้ควายกันต่อ
Godlike. Double kill.
เจ็บมากมึงไงละมึงแล้วระเบิดขี้กากรับหมด
Here, here.
ไอ้เหี้ย
นี่มาดิพวกมึงอะ
Your top tower is under
มึงรู้จักน้ำถอยหลังเลย
Own it. The enemy's middle tower has fallen.
มานาหมดว่ะ
Radiant structures are fortified.
ไอ้เหี้ยกูก็หมดไอ้สัตว์
หน้าหมดอยู่แหละไอ้สัส
ไอ้ที่มึงได้เมกาคีฟแล้วเหรอไอ้สัตว์
Oh,
เหี้ย
yes. Your top tower is under attack.
เออไม่ได้เwelcome
Oh,
อยู่มึงอุ้ย
ตาย
Your top tower is under attack.
ตาย
Welcome อยู่
เหี้ย
เฮ้ยตัวหลักฐานลงก่อนที่อยู่ไหนไม่รู้
Dire victory. Your top tower is under attack.
ตัวหลักฐานลง
คิดตันเอ๋อแดกอะเมื่อกี้
Yes.
ตกใจ
แต่สายนี้มันก็แรงจริงนะไอ้เหี้ย skill อะ
มันได้เอ็มเลย
ได้ดิเล่นดีนะ
เล่นดี เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย
โอ้แต่ตัวกูหนาหนาน่าเกลียดเนี่ย
ควีนใส่กรีดก็สนุกว่ะ
ทีมสี่ เหี้ย